เสียงกลองดังกระหึ่มสัญลักษณ์การเริ่มต้นงานมหกรรมวิถีชีวิตชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ประจำปี 2556 ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ชาติพันธุ์ไทยร่วมใจสร้างชาติ งานเดียวนี้นะคะจะได้สัมผัสถึงความสุขที่อยู่ท่ามกลางความหลากหลายของชาติพันธุ์
ให้
และเมื่อเข้ามาถึงนะคะพิพิธภัณฑ์ชาวเขากลางแจ้งแห่งนี้เราก็จะเห็นการรวมตัวของกลุ่มชาติพันธุ์และก็ชนเผ่าต่างๆนะคะมากกว่า
เพลงนี้นะ คณะท่านออกมาแล้วนะครับ จะมาถึงแล้วนะครับ
40 ชนเผ่าด้วยกันซึ่งด้านหลังนี้แหละค่ะที่เราเห็นคือไตหยาก็เป็นอีกหนึ่งชนเผ่านะคะ
ไม่เกินสามทุ่มครึ่งครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ที่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ที่แท้จริงของพวกเขาและศิลปะวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ตลอดไปค่ะ
นี่
การมุ่งมั่นรักษาอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่ตลอดไปถือเป็นภาระใหญ่ของทุกชาติพันธุ์ไม่เพียงแต่ไตหยาเท่านั้น มหกรรมชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองเป็นการดำเนินตามนโยบายพัฒนาประเทศเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สำคัญค่ะยังเป็นการเผยแพร่และอนุรักษ์วิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองรวมถึงการฟื้นฟูวิถีชีวิตศิลปะและวัฒนธรรมด้วย โดยภายในงานนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 โซนเริ่มจากกาดชาติพันธุ์รวมชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกว่า 40 ชนเผ่าไว้ในงานเดียวกันเช่นม้ง ลีซู ลาหู ไทลื้อ มอแกน และชอง เดินทางต่อมาอีกนิดก็จะถึงโซนขายสินค้าของแต่ละชนเผ่า ซึ่งในหลายๆชนเผ่านะคะเราก็เห็นชัดเจนว่ามีวัยรุ่นมาร่วมถ่ายทอดอัตลักษณ์ของพวกเขาด้วย ซึ่งรวมถึงสาวๆปกกยกลุ่มนี้ที่ได้นำสินค้าหลากหลายรูปแบบมาร่วมออกร้าน
วันนี้มี อันนี้คือกระโปรงนะคะ เป็นย้อมจากสีธรรมชาติจะหนาหน่อยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อของ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วค่ะ จะเป็นอันนี้ จะทำเป็นลายดอกค่ะ อันนี้จะใช้เย็บเอาค่ะ สีขาวนี้จะเป็นของวัยรุ่นค่ะ ที่ยังไม่ได้แต่งงาน ผู้ที่บริสุทธิ์อยู่
ท่ามกลางธรรมชาติของพิพิธภัณฑ์ชาวเขากลางแจ้งได้มีการจำหน่ายอาหารและสินค้าพื้นบ้านประจำเผ่าที่อร่อยแปลกและราคาถูกเช่นส้มตำโบราณตามฉบับไทยลื้อครกนี้นะคะก็ต่อด้วยในราคา 20 บาทเท่านั้นหรือจะไปชิมขนมที่มีให้เลือกหลากหลายเช่นกันด้านนายเกิดพนากำเนิดตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองเปิดเผยกับทีมข่าว Voice TV ว่าปัจจุบันการรักษาอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์นั้นทำได้ยากเนื่องจากกลุ่มหนุ่มสาวส่วนใหญ่จะออกไปเรียนและทำงานในเมืองจนลืมวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ซึ่งรวมถึงม้งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเกือบ 20,000 คนแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถใช้ภาษาม้งได้อย่างคล่องแคล่ว
ก็พูดถึงด้านนี้นี่เรากังวลมานานแล้วนะฮะเพราะว่า หลังจากที่เปิดการศึกษาระหว่าง เนี่ย ชาติพันธุ์ ไอ้คนชนบทและในเมืองเครื่องนี้ทำให้วัฒนธรรมของชนเผ่านี่ก็สูญสลายไปไม่น้อยเลย โดยเฉพาะเผ่าม้งนะฮะ แม้แต่ภาษา ก็หายไปเกิดหมดแล้ว วัฒนธรรมก็หายเกิดหมดแล้ว ไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่จบนะกลับมาถึงก็เป็นคนกึ่งกึ่งกลางนะก้าวไปก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ถูกเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่ แล้วก็จะให้ ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแร่งให้การศึกษาหรือว่าให้ความรู้ความเข้าใจ ให้เตรียมตัวในการที่จะเผชิญนะถือยกระดับคุณภาพของพวกเรานะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถมาร่วมงาน มหกรรมวิถีชีวิตชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ประจำปี 2556 ได้ที่พิพิธภัณฑ์ชาวเขาการแจ้ง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งงานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้ สุบงกตสุขแก้ว Voice TV รายงาน